จากที่เราได้ทราบแล้วนะคะ ว่าสาเหตุของภาวะมีบุตรยากสาเหตุหนึ่งมาจากฝ่ายชาย วันนี้เราจะมาพูดถึงการรักษาภาวะมีบุตรยากที่มีสาเหตุมาจากฝ่ายชายกันนะคะ ในกรณีที่คุณผู้ชายมีปัญหาของสเปิร์มด้านเรื่องของจำนวน เรื่องตัววิ่ง รูปร่างหน้าตาผิดปกติ หรือเปอร์เซ็นต์ความผิดปกติของสารพันธุกรรม เรามีวิธีหลาย ๆ วิธีที่จะช่วยในการรักษา วิธีแรกง่าย ๆ ก็คือเราจะแนะนำให้คุณผู้ชายมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต หรือว่า lifestyle modification นะคะ คุณควรจะลดความเครียด ทานอาหารที่มีประโยชน์ เราเน้นอาหารที่มีผักใบเขียว อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผักผลไม้ที่ไม่หวานจัดนะคะ ผักผลไม้หลากสี ถั่วชนิดต่างๆ โปรตีนที่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ คุณควรลดอาหารที่มีอนุมูลอิสระสูง อย่างเช่นอาหารที่เป็น processed meat processed food รวมไปถึงอาหารที่ไม่สุก นอกจากการทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ คุณควรพักผ่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน การทานวิตามินทั้งเป็น supplementation แล้วก็ antioxidant ต่างๆ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของเรา ได้จัดวิตามินและ antioxidant ให้เหมาะกับผู้ป่วยในแต่ละท่าน นอกจากนี้ในคนไข้ที่มีปัญหาในการมีบุตรยาก และไม่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต หรือการใช้ antioxidant คุณอาจจะจำเป็นจะต้องได้รับยากินหรือยาฉีดเพื่อรักษา เพื่อกระตุ้นทั้งการสร้างเปอร์เซ็นต์ของสเปิร์มแล้วก็ตัววิ่งของสเปิร์มให้มีมากขึ้นนะคะ ในรายที่ผู้ป่วยไม่มีตัวอสุจิอยู่ในน้ำเชื้อเลยนะคะ เราสามารถรักษาได้เช่นกัน ในกรณีที่ฮอร์โมนและอัณฑะยังสามารถผลิตอสุจิได้บ้าง เราจะทำการผ่าตัดที่เป็นการเรียกว่าผ่าตัดเล็ก เปิดแผลเล็กๆ ที่อัณฑะของคุณ เพื่อหยิบเซลล์ที่อยู่ในนั้น ถ้าเซลล์ที่อยู่ในนั้นยังสามารถที่จะมีอสุจิที่หลงเหลืออยู่ เราสามารถนำมาปฏิสนธินอกร่างกาย หรือเรียกว่าการทำ IVF ต่อไปได้ค่ะ